บอกฮวกพาไปฝากป้า
แต่มันไม่น่าพาไปหรอกมั้ง
แดก
ของผมเหรอครับ
เออ
ไม่เหนียวเนินหนะ เข้าใจไหมครับไม่เหนียว
ผ่านผ่านผ่าน
พูดอะไร
อ่า
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ
วันนี้ก็พบกับพวกเราครับ
พวกเราคือ
ชื่อ
มีชื่อยัง ยังไม่มีชื่อสำหรับคนที่ดูนะครับเดี๋ยวตั้งชื่อให้พวกเราหน่อยเกมในวันนี้นะครับจะเป็นเน้นในการเล่นเกมจะเป็นเกมเกี่ยวกับทายเพลงเราจะมีถั่ววาซาบิอ่าให้พวกคุณกินคุณจะได้กินวาซาบิก็ต่อเมื่อคุณตอบผิดถั่วชนิดนี้บอกเลยว่ามึงแดกกันเนี่ยขึ้นหัวแน่นอนก็ขอแนะนำตัวก่อนเริ่มจากคุณก่อนเลยไอหูแมว
ให้คนชำนาญก่อนดีกว่า
อ่าโอเคให้ให้มืออาชีพก่อนอ่ะเริ่มจากคุณก่อนเลยครับไอผมทอง
บอมนะจ๊ะครับผม
บอลนะจ๊ะบอมพิตตี้ที่ชื่นชอบ
เอางั้นเลยเหรอ
พิตตี้ที่ชื่นชอบ
เอี้ยกูกูชอบหมดอะ
เออโอเคเอาต่อไปคนข้างๆบอม
มาไวจังเลย
เออชื่อ
เอาจำชื่อตัวเองไม่ได้เนี่ย
เออ จอห์นคิงครับจอห์นคิง
จอห์นคิงอ๋อ
จอห์นคิงลี่คิงลี่ขี้ลิงครับ
อ๋อ ไม่ต่อไปคุณ
ผมเลยครับผมแบ็คชงกาแฟอยู่ในคาเฟ่
โอ้ อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจหน้าหมีหรือหน้าหมา
นะ
นี่ถือว่าถูกรุ่นอันนี้ถูกรุ่นนะต่อไปครับโอเค
ลิกเฉย
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะ
เฉยๆนะ
ลิกเฉย
เฉย
เรียกไงลิกเฉยๆอย่างเงี้ย
เฉย
ๆจบจากที่ไหนโรงเรียนราษฎรหรือเปล่าครับ
ตีวิทยาครับผม
อ่าโอเค
จิตวิทยา
อ่า
หญิงล้วนฮะหญิงล้วน
ไม่เป็นไรหนึ่งโจ๊กหนึ่งโจ๊ก
อ้าวอ้าวลิงล้วนเหรอ
โปรโมทหน่อยสินค้าหูฟังแต่ละตัวมีขอคุณก่อนเลยไอหูแมวโชว์หน่อย
ใช่เมื่อกี้คุณพูดอะไรนะผมไม่ได้ผมไม่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยนะ
อ๋อ โอเค
คือ
ของก็ดี
มันเก็บเสียงมาก
ไม่แล้วคุณแล้วคุณตอบได้ไง ก่อนหน้านี้คุณตอบได้ไงวะ
ก่อนหน้านี้ผมใส่ไง
อ๋อ
ใส่ แต่เมื่อกี้ผม
อีกตัวหนึ่งเรียงมาเลย
อันนี้ผมใช้อยู่ประจำ
เออ
แม่งใช้แล้วมันจะแตกเว้ย
ทำไมวะ
เสียวดิ
เสียงดี
เสียงเสียง
เดี๋ยวโอเคอ่ะ
เออ
นี่มันใช้ทำอะไรเนี่ย
แม่ง
เอาต่อไปเอา
ของผมเหรอครับ
เออ
ไม่เหนียวเนินหนะ เข้าใจไหมครับไม่เหนียว
ผ่านผ่านผ่าน
พูดอะไร
ไม่ให้ไปต่อเลย ไม่เหนียวเนินหนะเพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ
อ่ามันเป็นผ้าซับเหงื่อ
โอเค
อ๋อ ใจหาย
เออไม่เหนียวเนินนาบ้างเสียวบ้างโอ้โห
ส่วนตัวนี้ครับเป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะครับผมสามารถแยกเสียงซ้ายขวาได้เลยครับผม
โอ้โห เข้าเลย อ๋อ
จะสายซ้ายก็แยกซ้ายฮะสายขวาก็แยกขวา
โอ้ถ้าเมื่อกี้บอกใส่ซ้ายไปฝั่งขวา โอ้
ว่าสายขายตรงเนี่ย
ทางร้านขายดีครับเพราะผมขายเองฮะ
เราจะเริ่มเพลงแรกเป็นการทายเพลงนะนะเฮ้ยยัง
สอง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 
วอร์ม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 มาวอร์ม
เอาถั่วมากินเลยดีกว่า
กินกินสี่คนเลยนะ
เราอยากให้ทุกคนได้กิน
โอเค
คืออะไรวะ
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
มาเป็นอลาดินเลย
เอามากิน ไม่ผมอยากรู้ไงว่าของจริงหรือเปล่า
เอ้ยคุณนี่มันท้าทายอำนาจ
เฮ้ย
คุณเก็บไว้ใต้แมสไหมเนี่ย
คุณคายทิ้งหรือเปล่าเนี่ยเอาแมสมาเพื่อการนี้หรือเปล่า
คุณกินกันทั้งหมด
กินกินกินกันไหม
เอากินกินยอม
ยอมไหม
ยอม
อ่า
ยอม
ยอมยอมยอม
ยอมกินคนละเม็ดทีละคนเอาเริ่มจากบอมก่อน reaction หน่อยกิน อืม
แค่เพลงแรกก็หนักเลย
เอาต่ออืม
ขึ้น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 
เพลงนี้เฉลย
โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวา
ไม่งอยู่เนี่ยไม่งอยู่ตรงนี้
อ๋อหมายถึงเพลงอะเหรอ
สเลดเนี่ย
เอามา มาแล้ว ตั้งใจฟังกันลูก
นี่มึงเริ่มยังไง
อ๋อกลับดีกว่า
เพลงมาเพลงมายังไง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
โอ้โห
เอ้ยมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะเพลงอะไร
เก็บไว้ในใจ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถือว่าผิดแล้ว ถือว่าผิด
สามเม็ดสามเม็ด
ถือว่าผิดถือว่าผิด
เพลงอะไรวะ
เพลงอะไรกดแล้วต้องตอบ
เท่าเดิม คุณจะมาสู้ตู้เพลงเคลื่อนที่ได้ไงวะ
โอเคเพลงนี้คือชื่อเพลงเท่าเดิมของเรามาดู
ฉันอยู่ตรงนี้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงกัน
สามคนเหมือน
เดี๋ยว
ผมแดกไปแล้วเมื่อกี้
เดิมไม่สนแดกอีก
แดกต้องแดกอีก
เพราะถือว่าผิด
ลิลิกคุณอย่านิ่งครับ
ต่อไปขอเป็นเพลงใบ้ให้เพลงนี้เป็นเพลงแบบเกี่ยวกับแนวอกหักหน่อย
ฉันรู้ เดินทางของเรานั้น
คุ้นมากเลยอะ
เออเคยฟังแหละ
คงต้องจบตรงที่ทางแยกสักทาง รู้ว่าคงยากที่จะไป
ไอ้เหี้ย มาเลิกฟังเลย
ร้องได้นะ
ไกล
เออ
เกินกว่าหวัง
แต่ไม่รู้ชื่อเพลง
อ่าโอเคให้สันนิษฐานก่อนช่วงนี้ให้สันนิษฐานว่าข้าวเป็นเพลงอะไร
มัน ไม่ผิดสักคนแค่ฉันและเธอ
เมื่อกี้มาก็ใช่เลยไม่
เพลงอะไรครับ
ไม่ผิดสักคน
เอาเฮ้ เอา เราไปตกอยู่ที่พี่แบ๊กเอ
เฮ้ย
อ
นี่นี่กูกินทั้งเกมเลยนะ
ตู้เพลงเคลื่อนที่ เออ
ไม่ผิดสักคนแค่ฉันและเธอไม่ใช่
อ่าต่อไปเพลงเริ่มนะ
ชิมลูกตาเลย
อันนี้คือเพลงเหรอ
เออไม่ใช่โฆษณา
เอ๊ะบอกเลยรู้รู้ใครก็รู้
เพลงอะไรวะ
รีบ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 แยกกันนะ
อยากกิน
เล่นทำไมไก่ปิ้นเลยสัตว์ อยากกินตีนไก่
ขอ action หน่อยขอ action อยากกิน
อยากกินตีน ไก่
นี้มีชื่อว่าอยากกินตีนไก่ของฝ้ายเมคะ
อยากกินตีนไก่ ตีนไก่
บอกแล้วมันไม่ใช่โจทย์ที่เราคุยกันเพลงนี้บอกเลยว่าทุกคนเนี่ย
กินเยอะกว่าเพื่อนแล้ว
ถ้าบอกว่าไม่รู้จักเนี่ยบอกเลยว่าแบบโคตรเชยอ่า เปลี่ยน intro กันหน่อยเปลี่ยน intro
เฉยเนี่ย
ฟังดิ
คุณอยู่
เอาฟังฟังฟัง
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับศิลปินเสียงสะดุด ยุทธหนี้สิน
อย่าเพิ่งก่อนนะอย่าเพิ่งก่อน
รู้เขาเกิดมาในตระกูลโดดเดี่ยว
อะไรนะ
โบกเหรอ
ฮะ
โบกเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่
ไม่มีหรอกเพลงโบกพี่เพลงโบกมันไม่เคยมี
เราจะเดินตามสัญญา เวลาอีกร้อยปี
อ่ะ
ขวัญใจรถแห่
ไม่ใช่
แดง
เอาจริงๆเพลงนี้เพลงมันขึ้นตั้งแต่แรกแล้วอะ
เราจะทำตามสัญญาเหรอ
ถูกต้อง
โอ้
เออ
ไอตู่เทพรักษ์
เราจะเดินตามสัญญา ขอเวลาอีกร้อยปี
ถ้ามึงอยากให้พี่แบ๊กกินมึงต้องเปิดเพลงผู้หญิงเลย
ต่อไปยังอยู่ในโหมดลูกทุ่งเหมือนเดิมนะอ่ะฟังดีๆ เดี๋ยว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 เอาใครก่อน
ตอบเลยตอบเลยคุณตอบเลย
โอเค
ตอบเลย
ไอ้พาหมอควักพาไปฝากป้า
อะไรนะอะไรนะ
บอกว่าจบ
อะไรนะ
หมกฮวกหมกฮวกหมกฮวกพาไปฝากป้า
อะไรนะ
ให้พูดอีกที
เอาเอาแบบนี้ชื่อเพลงชื่อเพลง
ห่อหมกฮวก
แล้วก็
ฝากไปฝากป้า
ให้ถูกให้ถูกให้ถูกผมไม่ถูกอ่ะกิน
กิน
เอาให้พูดอีกทีนึงให้พูดอีกทีนึงขอขอถูกต้อง
ห่อหมกฮวกพาไปฝากป้า
แต่มันไม่น่าพาไปหรอกมั้ง
แดง
อะไรวะ
เอาแดง
มันถูกไม่ใช่เหรอ
ถ้าถูกกูไม่ให้มึงแดก
ชื่อชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ชื่อเพลงอ่ะเกือบถูกอะแต่มันไม่พาไป
นี่คือต้องตอบชื่อเพลง แล้วก็พาไปหาใคร
ต้องพาไปหาใครเดี๋ยว
มันไม่พา
ไม่พาไป
มันไม่ใช่มันไม่ใช่คำว่าพา มันไม่ใช่คำว่าพา
ตอบครับ
หอบพวกเอาไปฝากป้า
เออนั่นแหละ มันใช้คำว่าเอาอะไร
ให้ตอบอีกทีนึง
ห่อหมกพวกเอาไปฝากป้า
จะให้เดียววะ
ให้ให้ไปให้ไป
เอาไปฝากป้าป้า ต้องบอกป้าป้าเออเอาหัวไปฝากป้าป้าเนี่ย
หมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไว้หน้าหัวทางกลาโตเสือกยางหัว
แบ็คไปนั่งฟังร้านไหนเป็นประจำ
ผมขอรีวิวก่อนนะขอรีวิวก่อนนะ คือหูฟังเนี่ย
ทำไมวะ
ปกติใส่นานๆเนี่ยจะเจ็บหูใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่เนี่ยดูได้หูฉีกด้วย ดูหน่อย
มันบาดอ่ะ
ไม่มันคลายได้มันคลายได้มันคลายได้
ขยายหน่อยสิ
ต่อไปอ่ะ
กับมิกเซ่ อะไรวะ กูวินดูวา
อันนี้ใครวะเนี่ย
กวิน
เซ่ไง ค่ายของอเมริกาเซ่
ทีเจจิรายุทธพโลประการใน เธอมีเขา
นี่ไงก็เธอมีเขา
มึงรู้เลยเหรอวะ
เธอมีเขาก็ต้องมีฉัน
มีท่าไม่มีท่าด้วย
เธอมีเขาฉันก็ต้องไปเรื่องง่ายๆที่ไม่ต้องคิดก็พอจะเข้าใจ
อ่ะโอเคต่อไปเราจะไป บอกเลยว่าไม่รู้แน่นอน
แน่ใจเหรอ
เออแน่ใจ โอ้โห รู้จริงไหมเนี่ยอ้าวรู้จริงไหมอันนี้ รู้จริงไหม
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละอันนี้แหละ
ก็ A E A N A เนี่ยแหละ
เอ้ยอะไร
มันต้องสองพยางค์
แอะแอะ
ใช่เรื่องออกออกอะ
เฮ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 
โอเคเพลงนี้
เย้
แดง
อะไรวะจอนเกมชนะก็แดกแพ้ก็แดก
เปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนแล้ว
ขึ้นอยู่กับโปรดิวเซอร์
จอนเย็นจอนเย็นเอ้
อยากบอกว่าชอบเธอ ไม่รู้ว่าเธอได้ยินแล้วเธอจะคิดยังไง
ต่อไป อีกสักหน่อยนี้เป็นเพลงของมา เย็นแหม่ทีนี้มันเร็ว
ฟังทุกวันด้วยวะเนี่ย
วันนี้เพิ่งเปิดเลยเนี่ย
ได้ของ
โอเคเสียดายของ
จอนเกมจอนเกม
หยุดหยุดหยุดไอ้คนไหนถูกแดง ไอ้คนไหนถูกแดงเออ
ยังเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของ
อ่ะมาเพลงนี้
ใครมาก่อนกัน ในวันที่เธอเหงา
ในวันที่เธอ ในวันที่เธอเหงา
เอาโอเคในวันที่เธอเหงาแดง แดงเลย
ไม่ถูกเหรอ
เอ้าตามใช่ไหม
เออ
เอาโอเคตอบ
ขอถามเข้าประเด็น
โอเค
เขาไม่กำลังขึ้นเลยท่อนนี้
ขอถามเข้าประเด็นเธอคบฉันเป็นแบบไหน
มาเพลงนี้หูยหกปีที่แล้ว
ทุกครั้งที่เราเจอกันไม่เหลือคำพูดที่อ่อนอ่อน มันต่างจากเราตอนแรก
รู้ดิรู้ดิ
รู้ร้องได้จำชื่อไม่ได้
ไม่เดินควงแขนเหมือนวันเก่า เงียบเงียบมานั่งกินข้าวกันสองคน
เฮ้ยโห
รู้สองรู้มาสองพยางค์แต่ไม่มั่นใจ
แล้วมันจำทำที่มาก่อน
อ้าวตอบครับ
ที่เหลือคือรักแท้
โอ้
แ
แดง เอาแดง
ขอแบบเดียวเยอะๆเลยนะ
ได้โชว์โชว์กล้องหน่อยโฟกัสหน่อยดูเออ
อย่าปิดดิ
อย่าปิดดิ เอาปิดดิ เปิดหน่อย
แม่งหีน
มามามาโอเคสั่งยังครับ เรียบร้อย
ของโคตรดี
แต่ใครจะรู้ไหมที่เหลือคือความรักที่จริงค่า รักไม่พันแปรและถาวร
เพลงสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะยากหรือจะง่ายนะ
อันล็อก
อะไร
อะไร
อะไรอะไร
ตอบเลย
อะล็อกอะไรวะ
ไม่มีเพลงอะล็อกอะไรวะแดง
ล็อกล็อกเมาเทนหรือเปล่า
อ่าโอเคใครทราบตอบเลย
ไม่ผมตอบตอบเลยได้ไหมเนี่ย
ได้ตอบเลย
มันอะ Rocket to the Moon
เย้ ถูกต้อง Rocket to the Moon
Let's get on a rocket ship and ride to the moon. There will be my heart waiting for you, my baby.
วันนี้จะมีไฮไลท์นะ ก็คือจะสาธิตให้ดูสมมติอันนี้เป็นหน้าผากของพี่ลิก
ไม่คุณต้องเล่นแบบนี้
ข้างๆ
จุ๊บคุณแบบจุ๊บนี้ฮะ
อ่าแล้วผมก็โยนเข้าไป
ไม่แล้วปุ๊บผมก็คุณก็โยกไปรับ
โยนไปรับอ้าวโอเคได้
มึงพูดอะไรกัน
เอาก็คือ ผมจะเป็นฝ่ายลุกก่อนแล้วกันแล้วผมจะไปรับอ่าโอเคในการลุกเข้าไปก็คือจะเข้าไปแบบเนิบเนิบแบบหวานๆแล้วผมก็จะไปรับใช่ไหมก็อีกคนนึงก็แบบว่าทำหน้าแบบเคิมๆฟินๆก็โดนแบบจุ๊บหนึ่ง อ้าว
ไม่กูทำมาให้กูทำอะไร จุ๊บเมง
What What the fuck จุ๊บเหม่งเออจุ๊บเหม่ง
อะไรนะครับ
จุ๊บเหม่ง
ผมไม่ได้ยินเลยหูฟังมันก็ดีมาก
โอ้ย
พร้อมโดนแล้วพร้อมโดนแล้ว พร้อมโดนแล้ว
เปิดตูนแล้ว
โอเคอ่ะช้าๆนะนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็ค่อยๆ slow อ่าแล้วบอกว่าจบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวบอกจบ
โอเค
หนึ่ง สองสามสี่ห้าไปครับ
อ๋อใครทำเนี่ย
โอ้กันครับเลย
อันนี้ชอบไปรับทั้งคู่
ผมผมจานเลย
ไอ้อย่าเพิ่งไอ้ไอ้มึงถูกถอดแล้วถอดไอ้หน้ากากออก
จะไปเปื้อนหัวเขาว่า
เพื่อน ไม่ได้ถอดหน้ากากออก
ได้ ได้ผมได้แล้วได้หมดผมได้หมดแหละ
เอาทีนี้เข้ายังกลางหน่อยเอาเริ่มห้าสี่สามสองณต่อจากนี้ครับเจ้าบ่าวนะครับก็จะทำการ จุ๊บเหม่งเจ้าสาวครับโอ้ โอ้ยน่ารักน่ารักโอ้ย
รายการอะไรวะเนี่ย
โอเคมาช่วงท้ายรายการแล้วปิดคลิปฝากผลงานฝากเพจฝากทุกอย่าง
หมดหมดกันชื่อเสียง
เดี๋ยวให้สัญญาณ
โอเค
ห้าสี่สามสองอ้าวเริ่ม
ก็อยากอยากให้เราทำอะไรดีกว่า
เออคลิปต่อไปอยากให้เราทำอะไร
หรือไม่ต้องทำหรือไม่ต้องทำแล้ว
ต้องทำแล้วเออไม่ต้องทำแล้วดิ
ถ้าวันนี้ทำผิดพลาดประการใดไป หรือพูดหยาบเกินไปก็ขออภัยด้วยครับ
ไม่เราไม่บอกเราคุยอะไรหรอ
ไม่ไม่ใช่นิสัย
ไม่มีไม่มีมุกหรอ
ไม่ใช่นิสัยผม
อ๋อไม่ใช่นิสัยผม
แล้วก็ฝากสินค้าของทางบริษัทด้วยนะครับผมเป็นหูฟังนะครับผมแต่ละตัวเลยเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ตรงนี้
ใช่
ลิงก์อยู่ไหม
รู้ได้ไง
ยังไงก็ฝากอ่า เพจ OnikumaThailand by soulstone นะครับ แล้วก็
อีกหนึ่งช่องทาง
ช่องทาง YouTube ก็คือว่า Onikuma
by soulstone
by soulstone ของเรานะครับ กดไลค์ กด Subscribe และติดตามให้ผมด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ
เอาโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเอาลาไปแล้ว
เจอกันใหม่ครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรมี
เม้นมาครับเม้นมาครับเม้นมา
เม้นมาเลย
ข้างล่างครับ เม้นมาเยอะๆครับ
เราทีมงานวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายไว้เจอกัน